น่าจะให้เขาวนออกมา
อยู่นี่ครับ
ได้พี่ พี่ลองทำแป๊บนึง ไหนมา พี่การรถอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
ใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไง
ขอถ่ายรูปเอ็มหน่อย
เป็นไง
ไปแล้ว
พี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่การเจอกันครับ
ตาถ่ายรูปก่อนนะแถวๆนี้ไหมรีบไหม กลัวรถติด
เช้าก็ไม่เช้าตี
เหมือน
แล้วออกมาไม่แล้วออกมารถติด
เออได้ถ่ายใกล้ๆบ้าง
ต้องเผื่อไว้
เกือบ2 ชั่วโมง นี่ยังเกือบสายเลยอ่ะโอ๊ยตายเดี๋ยวปีใหม่ซื้อมอเตอร์ไซค์
เอามอไซค์อีทิวมา
เดี๋ยวซิ่งมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวแว้น
แว้นเหรอ
เปลี่ยนลุคปีใหม่เป็นแบดบอย
กลัวจะอยู่น้ำปากแห้งทำไมปากแห้งจังไม่ทาลิปทาอะไร
กินวิตามิน
กินวิตามิน
วิตามินซี
พี่สุกัสกินวิตามินนะที่ปากแห้ง
น้ำน้อย
น้ำน้อย
ใครจะเอา
ใครจะเอา
ให้เหรอ เอออยากได้เหมือนกันมีอันเดียวเอง
ไม่มีใครได้เลยสักคนแกมาบอกว่าได้
ไม่แจกเลย
ให้จนเขา พี่ปูมา2 วันแล้วไม่ได้ไม่ได้มา
เมื่อวานก็มา
แต่
จริงเหรอ
ไม่แจก
เมื่อวาน
ตั้งใจมาเอานี่เหรอ
ไม่ใช่เอ้ย มาสการะในหลวงแล้วก็มาเอา
เพราะว่าอยู่มาแบบเนียนๆเนอะ
แต่ แล้ว
ไม่แต่มัน
สวัสดีครับพี่
จอดไหนรถ
ฮะจอด ใครจะเอาเปล่า
เอาไว้ในห้องไว้ในห้อง
เจอกัน12
เจอกัน12เฮ้ยเรา12ร้องกี่เพลง
ศิลปินร้องกี่เพลง สามงาน
12ร้องกี่เพลง
เราก็เดินไปทางนี้ใช่ไหมเราไปท่าเรือ แล้วก็ ตกลงเราจะไปส่งใช่ไหม รถอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
สยามหนึ่งปลดเชือกฝั่งซ้ายก่อนสยามหนึ่ง
ครับ บายพี่ครับ
บาย
ขับรถปลอดภัย
เปิดไม่ได้เหรอ
มัดช้าไปแล้วเมื่อกี้เหลือโฟกัสนะ
อันนี้ออกทางไหนคะ
เดี๋ยวเอาบนซ้ายเนี่ยเขาซ้ายได้เลย
ออกซ้ายได้เลย
น้องทางนี้อ่ะ
ตรง
เราไปรอตรงนู้น
ไปรอตรงนู้น
ออกทางไหนอ่ะ
นี่
มายืนตรงนี้
รถมา ศิลปินมาก่อนก็มีที่นู่น
เขารอจอดอยู่ คันนี้รอจอด
ร่ม
สวัสดีครับ
บาย
เจอกันพี่
บาย